ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการแพ็คของนะครับ วันนี้มี ลูกค้านะครับ สมาชิกนะครับ ก็เช่านะครับเม็ดแตงนะ เอกชัยนะครับสวยๆเลยนะครับ แล้วก็ เป็นธูปไอ้ไข่นะครับนี่ครับเอาไปลุ้นกันนะครับนี่ครับเดี๋ยวมาทำการแพ็คกันเลยนะครับ เดี๋ยวดูกันแพ็คกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะแพ็คกัน ง่ายๆนะครับปลอดภัยแน่นอนครับ สกเทป นะครับได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมา พับกล่องกันนะครับ ตามจริงจะเป็นกล่องเล็กกว่านี้นะครับแต่นี่ <laughs> มีกล่องใหญ่ครับวันนี้ก็อ่ะให้กล่องใหญ่ไปเลยนะครับ ถ่ายไปด้วยนี่มุมอาจจะ ลำบากหน่อยครับในการ แพ็คนะ แต่ก็อยากจะให้เห็นกันนะครับชัดๆเวลาเราแพ็ค ดูบรรยากาศการแพ็คไปเรื่อยๆนะครับ เราก็วางโอ้โหกล่องใหญ่มากเลย <laughs> กล่องเบอร์บีอ่าขนาด บี นะครับใหญ่มากใหญ่มาก เกินเลยนะครับ นี่ครับ ด้านในนะครับ เราก็พับอย่างนี้ นี่ครับ เดี๋ยวผมค่อยเขียนชื่อทีหลังนะครับ คลิปแบบนี้ก็ดีนะครับ เราจะได้เห็นเวลา ผมแพ็คนะว่าแพ็คเป็นยังไงบ้างนะครับ ปลอดภัยแน่นอนครับการแพ็คแบบนี้ อืม แล้วก็เราก็มา พันรอบๆตรงกลางนะครับ นี่ครับ ดูว่ามันจะ ชื่อ มันน่าจะทับการวางตำแหน่งของชื่อ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวด้านล่างก็ได้ครับ อืม ผมเขียนสักนิดก่อนดีกว่า นี่นะครับ เป็น เขียนไม่ค่อยสวยนะครับ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ พอดีจะปั๊มนะครับ อืม ก็ นี่นะครับ อำเภอเมืองนะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นกทมนะกทม ที่ไหนไม่รู้เดี๋ยว เพราะผมก็เขียนลงออกช่อง YouTube ไม่ได้นะครับ ที่อยู่ ของลูกค้า เขียนไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ อ่า แพ็คไปก่อน คร่าวๆ แล้วก็แพ็ครอบๆเลยครับ นี่ครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเขียนชื่อที่อยู่ให้เรียบร้อยนะครับปกติตรงนี้ผมจะปั๊มเอานะครับ ในการปั๊มตรงนี้ก็เขียนนะบางครั้งก็ปริ้นนะครับนี่ เสร็จแล้วครับสำหรับเม็ดแตงเอกชัยนะครับสวยๆนะครับสีรุ้งๆเลยนะครับคมชัดนะแล้วก็ มีธูปตาไข่สามดอกนะครับเอาไว้ลุ้นกันนะครับนี่ครับสนใจสอบถามได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ อัดคลิปแบบนี้ลงมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันเรื่อยๆนะครับสนใจวัตถุมงคลตาไข่ ของวัดเจดีย์นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ